สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผมอ่ะวันนี้ก็มาติดตามทีเด็ดฟุตบอลนะครับที่จะมาแจกจ่ายกันในวันนี้นะครับก็อ่าค่ำคืนนี้เป็นวัน อังคารนะครับสองสิงหาคม รายการหลักๆวันนี้ฟุตบอลที่น่าสนใจจะเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบคัดเลือกนะครับก็มีเตะกันประมาณสี่อ่า ห้าถึงหก คู่นะครับผมคัดมาให้สองคู่นะครับผม ไม่รอช้าละกันไปดูคู่แรกก่อนนะก็จะเป็นเกมระหว่าง อ่ายูเนียนแซงกิรัวนะครับจะเปิดบ้านเจอกับเรนเจอร์นะครับผม ก็ถือว่าสองทีมนี้เป็นสองทีมชั้นนำของลีกตัวเองนะครับอย่างยูเนียนแซงกิรัวเนี่ยก็ถือว่าเป็นทีมน้องใหม่ที่เพิ่งจะเลื่อนชั้นกลับมาได้ประมาณสักสองปีแต่ว่าปีล่าสุดเนี่ยถือว่าสร้างเซอร์ไพรส์นะกับการที่ อัปเกรดตัวเองจนก้าวไปเป็นแชมป์ลีกของเบลเยียมได้ถือว่าเป็นสิ่งที่ ยอดเยี่ยมมากๆนะครับแล้วก็ ตอนนี้ผลงานของพวกเขาเนี่ย ตั้งแต่ช่วง pre-season มาจนถึงเปิดฤดูกาล ตอนนี้ยังไม่แพ้ใครถือว่าผลงานค่อนข้างจะดูดีแล้วก็เข้าตามมากๆเลยนะครับ ส่วนเรนเจอร์ก็ถือว่าเป็นทีมที่แข็งแกร่งเรารู้เรารู้อยู่แล้วนะครับเป็นทีมที่แข็งแกร่งแล้วก็ประสบการณ์ในยุโรปค่อนข้างจะมีมากมายอย่างฤดูกาลก่อนก็ถือว่าเป็นทีมที่ไปถึงสุดทางนะครับในถึงอรอบชิง ยูโรปาลีกนะครับแล้วก็มีจุดเด่นในเรื่องของเกมรุกที่จัดจ้านเหมือนกัน ส่วนยูเนียนแซงกิรูเนี่ยโอเคแต่ปีนี้เป็นครั้งแรกที่พวกเขาได้มาเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ๆนะครับอาจจะมีตื่นสนามไปบ้างแต่ผมคิดว่าวันนี้เนี่ยเรนเจอร์เหนือกว่าก็จริงแต่ผมคิดว่าวันนี้การไปเยือน เบลเยียมก่อนเนี่ยผมคิดว่าอาจจะเป็นเรื่องที่ยากนะเพราะว่าอย่าลืมว่านี่ก็คือเป็นทีมหนึ่งที่มีการ พัฒนาขึ้นมาเยอะมีตั้งแต่ที่ดีผลงานดีระบบที่ดีผมเลยคิดว่าวันนี้เนี่ย โอเคแหละประสบการณ์เป็นรองแต่ผมคิดว่าวันนี้พวกเขาน่าจะเตรียมตัวมาดีสำหรับเจ้าถิ่นแซงกิรัวผมคิดว่าวันนี้ราคาที่เปิดมานะครับเขาให้เรนเจอร์บุกไปต่ออยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้า ผมเชื่อว่าวันนี้เจ้าถิ่นมีดีพอกับการเก็บผลเสมอได้ก็ให้เลือกอาเชียร์ที่ยูเนียนแซงกิรัวก็แล้วกันนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งไปดูที่เกมระหว่างลูโดโกเดตจะเปิดบ้านเจอกับดีเนโมซาเกร็บนะครับ สองทีมนี้ก็ถือว่าเป็นสองทีมที่อ่าเป็นหัวตารางเป็นเต้ยของลีกตัวเองนะครับก็มาจาก เจ้าบ้านเนี่ยมาจากอ่าบัลแกเรียส่วนทีมเยือนมาจากโครเอเชียนะครับก็ถือว่าเป็นสองทีมที่ มีประสบการณ์เยอะนะครับในเวทียุโรปนะครับทั้งยูโรปาลีกทั้งแชมเปี้ยนส์ลีก ทั้งคู่ก็ต่างเคยผ่านการไปเล่นรอบแบ่งกลุ่มมาแล้วแล้วก็ อาจจะไปไหนไม่ได้ไกลแต่ถือว่าผลงานดีในการเล่นรอบคัดเลือกที่ผ่านๆมานะครับ แต่นักเกมนี้ผมคิดว่ามีความสูสีกันไม่น้อยนะครับเรื่องของคุณภาพทีมนักเตะถือว่า อ่า เทียบกันได้นะครับวันนี้อยู่ที่ว่าใครมีความเด็ดขาดมากกว่าก็น่าจะชนะไปนะครับแต่ถ้าเกิดดูจากราคาที่เปิดมาเนี่ยเขาให้ทั้งฝั่งของทีมเยือน ดินาโมซาเกร็บเป็นฝ่ายบุกมาต่ออยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้า ผมคิดว่าบางทีมันอาจจะเยอะเกินไปนะครับผมคิดว่าเจ้าถิ่นก็ถือว่า ไม่ได้เป็นรองอะไรมากมายนักผมเชื่อว่าวันนี้โอกาสเสมอเปิดกว้างนะครับดังนั้นถ้าดูตามแฮนดิแคปที่เปิดมาผมให้เลือกเชียร์ที่ ลูโดโกเลตดีกว่าผมเชื่อว่าวันนี้ผลเสมอน่าจะมีนะครับผม สรุปแล้วนะครับวันนี้สองคู่ก็ให้เลือกเชียร์ไปที่ อ่าสองทีมเจ้าบ้านและเป็นสองทีมรองด้วยก็คือ อ่ายูเนียนแซงกิรัวแล้วก็อีกคู่หนึ่งจะเป็นลูโดโกเรตนะครับผมอ่ะนี่เป็นสองคู่ที่คัดมาฝากกันนะครับ ก่อนจากกันขอแจ้งอีกหนึ่งข่าวนะครับก็คือตอนนี้เว็บไซต์ของเรา SK Ball มีการปรับโฉมใหม่นะครับมีการเพิ่มคอนเทนต์ต่างๆมากมายที่น่าสนใจ นะครับก็ฝากไปด้วยนะ นอกจากบทวิเคราะห์วิจารณ์แล้วเนี่ยก็จะมีเรื่องของทัศนะต่างๆในเรื่องของสกอร์สูงต่ำแล้วก็ลูกเตะมุมด้วยนะครับผมก็ถ้าสนใจก็ฝากกันเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ